ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเนี่ย ขาสตาร์ทที่ติดมากับรถใช้งานมาหลายปีครับหัก แล้วหักแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่ตัวใหม่ไปเลยครับเนี่ยเบิกใหม่ๆ 110i อันนี้เป็นปี 2014 นะครับเนี่ย เดี๋ยวลองติดตั้งดูนะครับเป็น 110i แต่คนละปีคนละเวอร์ชั่นนะครับ อยู่รูปทรงก็คล้ายๆกันเดี๋ยวจะใส่ดู ว่ามันได้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวจะเคาะเข้าไปนะครับให้ตรงร่องตรงตำแหน่งดีๆนะครับจับตำแหน่ง ใส่เข้าไปนะครับดูช่วงดูช่องดีๆนะครับ มันจะมีจังหวะช่องช่วงของเขานะครับไม่งั้นถ้าลึก เกินไปนะครับอันนี้เวลาเรางัดฟาดแข้งแตกทะลุงานเข้าเลยนะครับเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แกนคันสตาร์ทครับก็จะทำช่องไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยถ้าเราใส่ไปลึกกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้มีโอกาส มาฟาดนะครับฟาดแข็งเวลาเราสตาร์ทกดลงครับเนี่ย แข็งแตกเลยนะครับเนี่ยแต่มันจะมีช่องของเขานะครับที่แกนสตาร์ทก็จะทำไว้ พอดีนะครับ ก็โอเคลงตัวนะครับเนี่ยสวยงาม ตัวเก่าถึงเวลาลาโลก ใช้งานมาหลายสิบปีนะครับรุ่นนี้ รุ่นไหนไม่รู้ แมปก็จะไม่เหมือนตัวหลังๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็หาจาระบีครับ หาสเปรย์ใส่นิดเดียว ต่อยนิดเดียวต่อยนิดเดียว นี่ครับจาระบีใส่นิดเดียว เพื่อให้มันไม่ฝืด ให้มันคล่อง ลื่นดี ลื่นดีล็อกดี จบ สำหรับตรงนี้ฝาเปิดนะครับเราก็จะใช้น้ำมันล้างนิดหนึ่งใช้แปรงล้างนิดหนึ่งแล้วก็ลมเป่า ใครจะ ไม่ใช้ก็ได้นะครับที่เราล้างเราเป่าเพราะว่า ป้องกันเศษดินพวกนี้นะครับตกลงไปในห้อง คลัตช์ห้องมันเครื่องนะครับห้องเครื่องยนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถทำสีทำอะไรใหม่นะครับ ก็ต้องทนุถนอมนะครับจุดนี้แต่อันนี้รถ วิ่งตามไร่ตามนานะครับ ไม่เป็นไร ใช้ล้างแล้วก็เป่านิดนึงแล้วก็เปิดออก นี่ครับ ถ้าไม่อยากให้ฝาปิดมันเครื่องมัน มีรอยสึกรอยเยินให้มันใหม่อยู่เสมอนะครับก็ใช้ผ้ารองนะครับแล้วก็ใช้ครีม จับหมุนนะครับ มันก็จะ ไม่มีรอยนะครับมันก็จะใหม่สวยอยู่เสมอนะครับ แต่ช่างแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็หักแล้วนี่การวัด นี่นะครับรถเครื่องยนต์มันอยู่ได้ทนได้นานเพราะว่าดูแล ตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้มันอยู่ระดับที่ถูกต้องนะครับอันนี้มันจะไม่เต็มนะครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเราใช้ การวัดนะครับการวัดระดับอันนี้หักแล้ว ดูแลการเปลี่ยนถ่ายเรื่อยๆนะครับเนี่ย อันนี้เราก็ใช้การเติมลงไปนะครับเนี่ย เพราะว่า ดูแลอยู่ในการดูแลตลอด ใส่เยอะได้ไหมใส่เต็มได้นะครับแต่ไม่ดีนะครับ ใส่ให้มัน ตรงกับความต้องการของเครื่องยนต์นะครับ มันจะมี ปริมาณขนาดของเขานะครับ การเสียแล้วแหละ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย จบ เดี๋ยวจะตั้งเบรกนิดหน่อยนะครับตั้งเบรก โซ่คันนี้โซ่ข้อบางเอาไม่อยู่ขาดนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นโซ่ข้อใหญ่ ขาดมา 4-5 เส้นแล้ว เลยเป็นโซ่แท้นะครับโซ่แท้ข้อหนา ใส่428เลยนะครับ ข้อหนา จะปรับตั้งโซ่สเตอร์นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าอาจจะเปลี่ยนยกชุดนะครับ ทีนี้ ก็ดูแลซ่อมบำรุงไปก่อน ตั้งโซ่ ตั้งเบรกนะครับ แค่ ท่อผุทะลุแล้วนะครับเนี่ย หลังจากรถอายุการใช้งานมาหลายปีครับท่อทะลุแล้ว อันนี้จะเป็นท่อวงรีนะครับเนี่ยวงรียาวไปโน่นนะครับเนี่ยเป็นรูปทรงวงรี รูปไข่นะครับเนี่ย จะไม่ใช่ท่อกลมนะครับเนี่ย สปริงตัวนี้ใช้2ตัวครับตัวนี้ ตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับ โซ่ตั้งไป ตึงมากไม่ดีครับคันนี้ เอาพองามเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอันนี้ที่ดังนะครับ ยางกลิ้งโซ่ยางกลิ้งกลางนะครับหมดนะครับเนี่ย โซ่เลยหย่อนนิดหนึ่ง ครับ นี่ครับยางกิ้งกลางกิ้งโซ่กลาง หมด โซ่เลยหย่อนดังนิดหนึ่ง นี่นะครับตอนนี้ก็ทำการ ปรับแต่งครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะหาน็อตสเปคเดิมใส่ก็ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย จะเอาตัวไหนก็ได้นะครับ หาฝาปิดมาใส่นะครับเนี่ย ก็ ไม่ต้องซื้อใหม่ใช้ได้เหมือนเดิมแต่อาจจะไม่สวยมาก แต่ได้ของแท้ติดรถ